สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับหรั่งนะครับที่ช่องหรั่งรถตู้เกรด เอ นะครับผม วันนี้พาลูกค้ามาดูรถตู้นะครับ ราคาดีๆกันบ้างนะครับผม คันนี้ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับผม ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็น Commuter สองจุดห้า นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ถือว่าราคาดีเลยนะครับ ได้เครื่องประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้หารถตู้ราคาสวยๆแบบนี้มาให้ดูกันอีกนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าลงแม็กเรียบร้อยนะครับ สวยเลยนะครับ กริบเลยนะ ราคาดีด้วยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ไฟนะครับ คันนี้ได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับ อ่า ไฟตัดหมอกคู่หน้านะ มีมาเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม นะ นี่ ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ นี่ดูล้อแม็กนะ ล้อแม็กถือว่าสวยเลยนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ สีดำนะ ตัดกับตัวสีรถได้ดีเลยนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ นี่ดูล้อแม็กครับ ล้อแม็กสวยนะ คันนี้ล้อแม็กสวยเลย อ่า ภายในนะครับ ภายในถือว่าอยู่ในสภาพที่ใหม่อยู่นะครับ อยู่ในสภาพที่ใหม่เลยนะครับ นี่ ภายในนะครับ คันเกียร์นะ เจ้าของเดิมเขาแต่งมาสวยเลยนะ นี่คันเกียร์นะ ใส่มาเพิ่มนะครับ อ่า ตัวเลขไมล์นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ มีหน้าจอมาเรียบร้อยนะครับผม เครื่องเล่นซีดีมาครบนะ อ่า พวกนี้น่าจะเชื่อมต่อเป็น อ่า หน้าจอ น่า น่าจะเปิดได้นะครับ พวกซีดี พวกอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวอันนี้ผมมาเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ถือว่าสวยเลยนะ ฟิล์มมีติดมาบ้างนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ คันนี้ สีบางเฉียบเลยลูกค้า สีบางเฉียบเลยนะครับ อ่า ด้านหลังนะ นี่ หัวน็อตนะครับ ด้านหลังไม่มีแกะ ไม่มีไขนะครับ ไม่มีขยับเลยนะ เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับ เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะ นี่ สวยๆเลยนะลูกค้าคันนี้ บอกเลยราคาดีด้วยนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ภายในสวยกิ๊บเลยนะ เดี๋ยวขึ้นไปให้ลูกค้าดูนิดนึงนะ จากด้านหลังนี่ เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านั่งสบายนะครับ อันนี้น่าจะเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ อ่า ลูกค้าจะไปแต่งเติมเพิ่มเติมยังไง สบายๆเลยนะครับ เพราะราคาซื้อเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ราคาดีๆอย่างนี้นะครับผมหายากแน่นอนนะสำหรับรถตู้นะครับ มาเร็วไปเร็วนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ อ่า หัวน็อตตรงประตูนะครับ นี่บานสไลด์เขานะไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับ นี่ สวยๆนะครับ ดูดูครับ นี่หัวน็อตสวยๆเลยนะครับ อ่าเมคอาร์ตนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ ภายในนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ยังสวยอยู่นะครับ ลูกค้ายังสวยอยู่นะครับ ลูกค้าเอาไปวิ่งรับส่งนักเรียนนะครับ หรือ อ่ารับลูกค้ารับพนักงาน โอ้โหวันนี้ผมว่าใช้ได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ นี่ราคาเบาๆนะครับ ผ่อนชิวๆแน่นอนนะ ผมว่าผ่อนอยู่แค่ประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้นนะลูกค้า <coughs> นี่ แปดสิบสี่งวดนะครับ ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับผมใช้งานได้สบายเลยนะครับ นี่ ห้องเครื่องนะครับ นี่สวยๆนะห้องเครื่อง แต้มสีโรงงานเมคอาร์ตนะครับ ยังอยู่ครบหมดนะครับผม เครื่องแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่แผ่นเพจนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ แผ่นเพจปี สองพันสิบสาม นะ อ่า สวยเลยนะครับ คันนี้สวยเลยนะ ลูกค้าท่านไหนนะสนใจติดต่อเบอร์หรั่งได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ ราคาดีๆแบบนี้นะครับ เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ปี สองพันสิบสาม นะ เครื่อง สองจุดห้า นะครับผม หายากแน่นอนเครื่องนี้นะ อ่า วิ่งแบบประหยัดน้ำมันกันเลยทีเดียวนะ คันนี้ อ่า ฟิล์มนะครับ นี่เดี๋ยวเราดูแลให้นะ ตรงเรื่องฟิล์มนะครับ นี่ลูกค้าดูได้เลยนะ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ตรงฝาห้องเครื่องนะ นี่ สวยเลยนะครับคันนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูเมคอาร์ตตรงฝาประตูนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ อ่า ก็ลูกค้านะครับ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านด้านล่างคอมเมนต์นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตรงส่วนแอร์นิดนึงนะครับ นี่ในส่วนแอร์นะครับ ใช้งานปกตินะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวอันนี้ก่อนส่งมอบจะมีการทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูแบบเดิมๆไปก่อนเนาะ นี่หัวน็อตข้างประตูนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะ นี่ใหม่ๆนะคันนี้ครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากระโปรงนิดหนึ่งนะ อ่า หน้ากระโปรงนะครับ หัวน็อตนะ ไม่มีขยับเลยนะครับ หน้าหลังไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลย อย่างนี้สวยๆเดิมๆแน่นอนนะครับ ลูกค้า นี่ตามสีโรงงานนะครับ ตรงหัวน็อตนะอยู่ครบหมดเลยนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะ นี่ สวยๆนะลูกค้าคันนี้ ต้องใช้เลย นี่หัวน็อตนะครับสวยๆเดิมๆรอยซีลโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ อันนี้ รอยซีลโรงงานนะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่รอยซีลโรงงานนะครับ นี่ การันตีนะไม่มีชนแน่นอนนะครับของเราไม่มีชนแน่นอนนะครับการันตีตรงนี้ได้เลยนะครับรถส่วนใหญ่ของเรานะครับเป็น รถ หน่วยงานนะครับเป็นหลักนะครับ เล่มชำรุดสูญหายนะครับหรือชนหนักจมน้ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับลูกค้าอันนี้การันตีให้ดูได้เลยนะครับ อ่าก็คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านไหนชอบนะครับราคานี้ปีนี้อยู่พอดีนะครับกำลังหาเครื่อง สองจุดห้า พอดีติดต่อมาที่เบอร์หลังได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับขอบคุณมากครับ